แล้วก็อันนางอยู่นี่แหละพี่น้อง บางคนซักเคลื่อน แล้วก็บางคนเล็กน้อยอ่าอยู่ลงพุ่นเลยพี่น้อง อ่าอยู่บ่อนะห้วยสกอแล้วเดี๋ยวปลาเดี๋ยวปลาจัดใช่ไหม สกอไหม กะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองคำปันบ่าวลาหู่เนาะพี่น้อง มื้อนี้อยู่บ้านน้องบ่ออเนาะพี่น้องก็เลยว่ามาอานั่งอยู่นี่แล้วก็มาตัดหนังเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปหาส้มไปติดตามนำกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวนี้คนหลายเนาะพี่น้องก็เลยว่าถ่าอยู่นี่แล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้คนกำลังมา เบิ่งเนาะพี่น้อง อยู่นี่เนาะเขาเจ้าอานั่งอยู่นี่แล้วก็ ตัดหนังอยู่นี่เนาะพี่น้อง บางคนนี่ตัดหนังบางคนก็กำลังมานั่งอยู่เนาะพี่น้อง เรามารับชมบรรยากาศอยู่นี่เนาะ บรรยากาศอยู่นี่แหละพี่น้อง นี่ บางคนก็ตัดหนังกลับไปนะพี่น้อง นี่บางคนก็อ่านหนังอยู่ห่างเลยพี่น้อง นี่ คน หลายกว่านี้เนาะพี่น้องบางคนยังบ่มาเทื่อเนาะ นี่ เขาเจ้าอ่านหนังอยู่นี่เนาะ ก็ ตับหนังอยู่นี่ไปกินพี่น้อง บ่ให้ท่าเฮาแหละพี่น้อง นี่ พี่น้องเล็กน้อยอ่าอยู่ลงพุ่นเลยพี่น้อง อ่าอยู่บ่อนะห้วยพุ่นเขาเจ้าเก็บออกเนาะ เล็กน้อยอ่าอยู่นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศอยู่นี่แหละพี่น้อง นี่เขาเจ้าตัดหนังแล้วก็อ่านหนังอยู่นี่แหละพี่น้อง บางคนซักเคลื่อน แล้วก็บางคนอ่านหนังบางคนก็มาตัดหนังเนาะพี่น้อง มื้อนี้เราจะเบิ่งอยู่นี่อาจจะมีหลาย ส่ำใดเนาะพี่น้อง นี่ บางคนนี่ท่าอยู่พุ่นเลยพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็กำลังมาอีกคนหนึ่งแล้วพี่น้อง นี่เขาเจ้าขี่รถจักรมาบางคนก็ เฒ่าไม่เฒ่าขี่รถจักรบ่ได้มันแต่ยามมาเนาะพี่น้องบ่ไกลเนาะ จากอยู่นี่ไปห้องบ้านก็ประมาณ สี่ห้า นาทีซื่อๆพี่น้อง บางคนก็ขี่รถจักรมาเนาะ มาตัดหน้าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้คนเริ่มน้อยแล้วครับข้าพเจ้าก็สิไปอันนั้นแล้วพี่น้อง ถ้ารับชมติดตามเป็นนักการเลยพี่น้อง นี่เขาเจ้าก็กำลังมาพี่น้อง นี่ คนเข้าคนออกหลายสุดเลยพี่น้องอยู่นี่ นี่ คนออกก็คนเข้ามาใหม่เลยพี่น้อง หมดหมดบ้านเลยเนาะพี่น้องมาอาบน้ำอยู่นี่ก็มาตัดหน้าอยู่นี่ บ้านห้วยทาก็เป็นบ้านหนึ่งเนาะที่ใหญ่ก็ นำใส่มันจะลำบากหน่อยนึงเนาะพี่น้อง ประมาณสองร้อยกว่าราคาเฮือนพี่น้อง แต่มาใส่น้ำแต่อยู่นี่พี่น้องนี่ จะไปต่ออยู่เทิงพู้นแหละพี่น้องอยู่ป่าพู้นแหละ ถ้าว่าประมาณ ห้าโมงหรือหกโมงนี่คนหลายกว่านี้แหละพี่น้องเดี๋ยวนี้ บางคนก็บ่กลับมาเนาะไปสวนไปไร่ ตั้งแต่บางคนพี่น้องกลับมา เลยมาอากอนเนาะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องบางคนก็มาลาลงจักอยู่นี่เนาะพี่น้อง เด็กน้อยอันอันนั้นอยู่นี่เด็กน้อยอันนั้นอยู่ลงคนนี้ เจ้าจกอยู่ห่างแล้วก็อันอยู่คน บางคนก็ไปสวนไปไร่ก็มาก็อาบน้ำอยู่นี่พี่น้อง นี่ นี่เราไปทาอยู่พุ่นเนาะพี่น้องแดดฮ้อนหลาย โอเค อืมแล้วเว้ยอย่างนี้แหละ ผู้เฒ่าใช้ติปาเจ้าเว อากามาตาแต่ จุลูลกันแน่ต่อไหลมูลสุเสจีแล แต่เขาติปะ งมากาจุเนี่ยแหละ มันส่งติไปลาลบบ่ใช่ไหม
Che
อืม เจติสุเสจีอากาน่าจะแต่อุทากะ อืมติไปเว ติไปมุสุแลติไปอากาคู ติไปปุสุบ่ใช่ อืม อ่ะปอดเตอจีให้กา มาเจอ มาเว มานอสกติละให้เนาะ สกอละเดี๋ยวพอละเดี๋ยวพอจัดใช่ไหม สกอไหม มามาแผจีมามาแผจีมา มามาจะไปจัดใช่ไหม เมื่อนอนพี่น้องเดี๋ยวนี้คน กลับมูแล้วเนาะ ข้าพเจ้าก็ไปอากอนเบอร์หนึ่งคุมันไหลก็เอาบ่ได้เนาะพี่น้อง นี่วัน นี่มาต่ออีเนาะพี่น้อง นี่ก็จบไปอีเนาะบางคนก็ยามาเนาะพี่น้อง นี่ โอ้ยอยู่นี่นี่คุณ หลายสุดเลยพี่น้อง เพราะอยู่บ้านก็นำบ่มาเนาะนำบ่ออกเนาะพี่น้อง โอเคเฮา มาแล้วมุสเวตมาลับติปะเวนปะก็เทมาสู้กันวะแหละ กติตับแหละ ว่าที่เป็นนะเรากาตัวเจเลยเรามาตัดแต่ ที่เป็นสุดตัวเจที่ ว่าแหละ ที่เป็นมอเตอร์อากาขู่เจที่แม่ ที่เป็นน้ำมาจัดใช่ไหมบ่ต้องพี่น้อง อืม